ก็สวัสดีครับอยู่กับผมปืนนะฮะอันนี้ก็อยู่กันในเกม Minecraft กันนะครับผมโอเคครับวันนี้จะเป็นไงนั้นไปชมกันเลย เดินปกติดีกว่า ยืนเฉยๆยังลำบาก แล้วทองอยู่ไหนเห็นทอง <gasps> แค่ก้อนเดียว ก็เอาวะ <laughs> น่ากลัว <laughs> ประวัติศาสตร์ ยังจำได้ มันเกิดเยอะจังวะ กูเปิดโหมด easy ดีไหมเนี่ย มันหยุดเวลาได้จริงด้วยเฮีย แอดมินปืนผู้หยุดเวลาได้ มันใกล้เข้ามาแล้ว แกเข้ามาไม่ได้หรอก อย่าเข้าใกล้ฉันไม่ได้หรอก อย่า เยี่ยม very good ทำทองได้ตั้ง3อันแน่ ปลดล็อกสกินทองไม่เอา <laughs> ปัญญาอ่อน <laughs> เฮีย ปลดล็อกสกินทงสกินทองอะไร โอ้ยไม่มีที่ขุดนี่ไงทุกคน ไปขุดไม้ก็ได้ ขุดเร็วโคตร อย่าโดนหยุดเวลาว่ะทุกคน <laughs> เนี่ยโดนอยู่เวลา เซิร์ฟ lag สงสัยเซิร์ฟจะ แบบ world มันกว้างเกินไปไง เล่นเซิร์ฟอื่นก็ไม่เคยโดนหยุดเวลาอย่างนี้นะ หยุดเวลาโดยไม่ต้องพึ่ง stand เอ้ย วิ่ง ไม่เดินมาฝั่งนี้ไม่รู้เลยเนี่ยว่าตรงนั้นมีทอง ไม่ อ้อยกดตีไม่โดน ให้ตายเถอะ ปลดล็อก skin ทอง <laughs> โดนแก๊สยิงลูกบอลใส่ครบ 1,000 ครั้ง ปลดล็อก skin ทอง ไม่มีอาหารแล้ว ไงดี มีแค่ต้องตายเท่านั้นเหรอ มีแต่ต้องตายใช่ไหม ต้องตายให้ได้เลยใช่ไหม อ๋อ มันตอบมาว่าใช่ ก็ต้องตายให้ได้เลย คือจะตายให้ได้เลย ดี ด้านนี้มีเห็ดเยอะเลย นี่ก็แค่หาเห็ดสีแดง เฮ้ย นั่นไง กูว่าแล้ว ตาย ลาก่อน ก็เฮียละ ไอ้เวร <laughs> ปลดล็อกลูกไฟสีทองยัง โดนแก๊สยิงครบ 1,000 ครั้ง ปลดล็อกลูกไฟสีทอง อะไรประมาณนี้ โอ้อะไรวะ ไหนวะเกือบจะปลดล็อก skin ทองแล้ว skin ทองแค่นี้ก็ได้ อ้าวล่ะครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้กับผมปืนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับเฮ้ยมันมาอยู่ด้านหลังได้ไงเนี่ยเฮ้ยอุ้ยหายไปแล้ว ปลดล็อก skin ทอง